งัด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 
สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นนะครับ แฟนคลับ FC ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน พบกับเราช่องพังปีใหม่ แล้วก็พังปีใหม่แชนแนลนะครับผม โอ้ บรรยากาศยามเย็นนะครับผม วันนี้มาบ้านพี่ฟ้าเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ มาร่วมมือร่วมใจช่วยกันนะครับผม วันนี้จากแฟนคลับ FC ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ขาดไม่ได้นะครับผม เราจะทำโรงช้างให้กับพี่ฟ้านะครับผม เพื่อแม่จะได้อยู่ในร่มนะครับผม แม่โบยังไม่มีร่มนะครับ โรงช้างไม่เพียงพอกับน้องช้าง วันนี้ โอ้ ม่วนแท้ๆ เลยครับ โอ้ พุ่น สาวปี หันก้นไปหาพ่อใหญ่ทองแล้วบัดนี้ ปื้อ ไปแล้ว ไปแล้ว
วันนี้เด็กๆ มาร่วมด้วยช่วยกันสร้างบ้านให้พี่
อุ้ย อุ้ย
โอ้
ว้า สาว
ให้พี่ฟ้า
บ่ธรรมดาเลยสาวปีน่ะ เออ เล่นกับอ้วน เล่นกับอ้วน เล่นกับอ้วนก่อน
สร้างบ้านให้พี่ฟ้าค่ะ
เอ้ย มื้อนี้มันเล่นดินทรายนะครับผม
เพิ่นก็บ่มีช่อง
ดินทรายบ้านพี่ฟ้านะครับผม
ก็เลยมาร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
โอ้ เออ เมืองลูกชายพ่อเลื่อนนอนดีขนาดเลยทราย เอ้ย เบิ่ง กบหน่อย กบหน่อย อู้ พี่ฟ้า พี่ฟ้าเฮ็ดหยัง อู้ ดีใจ ดีใจมาก เพื่อนๆ มาเยอะ พูด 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 เฮ็ด <laughs> โอ้ย ม่วนคักเลยมื้อนี้ น้องๆ มาหลาย พูด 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 เมืองสาวปี ป้าด อีหล่าบ่ทันใหญ่ บ่ทันใหญ่ บ่ทันใหญ่
ใครมีจอบก็เอาจอบมา ใครมีเสียมก็เสียมมา
เมืองพี่ฟ้า เออ โอ้ย โอ้ย ถ้าพูดขึ้นยังปีนเสาแล้วบัดนี้
มานะคะ
โอ้ย
ร่วมด้วยช่วย
ดูครับ พี่ฟ้าสนุกครับ วันนี้เป็นน้องๆ มาเยี่ยมบ้านนะครับผม นี่ โอ้ย โอ้ย เอ้า ลุก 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 เรียกว่า โอ้ย เอ้ย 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 เรียกเหรอ ลุก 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 พี่ฟ้า พี่ฟ้า ลุก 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 มึงครับ โอ้ย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ นะคะ
มึง ลูกสาวผม โอ้ย ไปหาพ่อแต่พ่อใหญ่ทองบัดนี้ โอ้ย บุญ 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 ไปหาแต่พ่อใหญ่ทอง เออ อ้วน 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 <laughs> อ้วนมาแล้ว อ้วนมาแล้ว เออ ของกินก็คือหลายๆ อยู่พุ่น กองโจโก้อยู่ เออ ของกินกองโจโก้อยู่บัดนี้ เฮ้ย เฮ้ย เออ บัดนี้กบน้อยนอนบัดนี้ เออ กบน้อย เออ กองทรายพี่ฟ้าแบนพุ่น เจ้าของบ้านก็ม่วนๆ คือกันครับผม น้องๆ มาเล่นบ้าน ดูครับ ดูครับ ดู โอ้ ไปแล้ว องครักษ์ไปยังเนาะบัดนี้ ปุ้ย องครักษ์พี่ฟ้าไปแล้วพุ่น
ขอบคุณค่ะ คุณดารานี พี่เตือนใจ 500 คะแนนจ้า
ดูครับ เด็กๆ สนุกมากเลยครับวันนี้ อิ่มบุญด้วยครับผม แล้วพ่อแม่ FC ก็อิ่มใจนะครับผม ทำบ้านนะครับผมให้พี่ฟ้าของเรานะครับผม บ้านยังไม่พอเพียงพอผูกเวลาเพื่อแม่พี่ฟ้านะครับผม แม่โบ ค่าเพิ่นติดลูกครับผม นี่ค่าเพิ่นได้ลูกมาอีกก็บ่ครบกัน บ่พอสิผูก เพราะว่าฝนสาด เพราะโรงช้างเก่าไม่เพียงพอนะครับผม เพราะแคบเวลาผูกไม่พอกันนะครับ
สร้างข่อยผูกบ่ได้ดอก เสาที่โพด
อุ้ย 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 หยอกกันแล้ว หยอกกันแล้ว กันพิษ อันพี่ฟ้าก็เลิศ
เออ
อุ้ย อุ้ย
อย่าเก่งถิ่นเขา
อุ้ย อุ้ย
เฮียนเขา เฮียนเขา เฮียนเขากระดอก
นั่น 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 งามกันแล้วนะ ปี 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 หันหน้า หันหน้า หันตูด หันตูด เออ หันตูดมาหาน้อง นอนเล่น นอนเล่น พากันเล่นดีๆ นอนเล่น นอนเล่น บุญ เล่นดินทราย เล่นดินทรายสนุก ก็ กบน้อย กบน้อย เออ นั่นละ นอนเล่นมันม่วนนำกัน เอ้ย เอ้ย เออ เออ พี่เลด เพิ่น พี่กับน้องเพิ่น เพิ่น อีหล่านอนลง นอนลง เล่นนำน้องเร็ว
เอาวะ คุณสุวิมล 200 คะแนนจ้า ขอบคุณค่ะ คุณรัชนี แก้วงาม 200 จ้า ขอบคุณค่ะ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ฮอน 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 ฮอนแล้ว
นั่น นั่น
ขาหลังเพิ่น เคลียร์ไป เคลียร์ไป
อย่าหยอก
อ้วนมาแล้ว อ้วนมาแล้ว <laughs> อ้วนมาแล้ว <laughs> เพิ่น หญ้าหลายอยู่เด้พุ่นแม่ หญ้าพ่อหนอมตัดให้หญ้าหวานอย่างดีเลย เมือง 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 พี่ปีมาหาพี่ฟ้าแล้ว สาวปีมาหาพี่ฟ้าแล้ว เอิ้นอ้วนมา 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 เรียกอ้วนมาเล่นด้วยเลย ไปแล้ว ไปแล้ว ไปหาพ่อใหญ่ทองแล้ว สาวปี หาพ่อใหญ่ทองแล้ว เบ้ย
ไปตั้งห้องอยู่พุ่นนะ ครับ ตัวมันจะหน่อยอยู่ ตัวมันจะหน่อยอยู่
พุ่น หันหน้ามา หันหน้ามาหาพี่ชายเพิ่นแล้วบัดนี้ <laughs> โอ้ย บ่ธรรมดาเลยลูกสาวผมครับ พุ่น หันตูดไปแล้ว หันหลังไปแล้ว ถอยหลังไปหาพ่อใหญ่แล้วบัดนี้ โอ้ย ให้ใหญ่ก่อน ให้ใหญ่ก่อน <laughs> พุ่น ถอยหลังไปอย่างเดียวเลยบัดนี้ เอ้ย โอ้ย อ้วนกำลังสนุกกับดินทรายนะครับผม
จากพี่พันธุ์
ดูครับ
จากพี่พันธุ์ 500
กระดึบ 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 กบหน่อย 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 โอ้ โอ้ย พี่ฟ้า พี่ฟ้านอนเล่นกับสาวปีแล้ว ปีเอ้ย นี่ สนุก เพื่อนๆ มาบ้านเยอะ นี่ สนุกมากเลยค่ะ บ่ค่อยย่างม่วนเด้อบัดนี้ พี่ฟ้า
โอ้ย ขอขี่รถพาเขาเนาะ ขี่รถพา เออ คือป่านลุงแห้งกับดาว
กอดเสาเลยนะบัดนี้
ยังไงพ่อได้ง่ากระเด็น กันง่ากระเด็นนี่ประมูลนี่ได้แล้ว
ปุ่น
เยี่ยมพี่ฟ้าเลยนะ
เสาดีบ่ มาตรฐานบ่นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ ปุ่น เพิ่นจับบายเสาแล้ว
พี่แป๋ว อยู่หม่องใดก็ซ้ำบ้านเจ้าของ เมาค่ะเมา ขอบคุณค่ะ
กบหน่อย กบหน่อย อื้อ ถ้ามีกระตักสาดมาพี่เนาะ กองทรายบัดนี้ เปลี่ยนเบิดเลยบัดนี้ โอ้ กำลังจับเสาเลยบัดนี้ ลูบเสา เจิมเสา เจิมเสาบัดนี้ เคาะ เคาะ
มีค่ะ พ่อหนอมตัดให้เยอะอยู่ค่ะ พี่วัชรี พ่อหนอมตัดให้กินอยู่ค่ะ แต่เด็กๆ กำลังเล่นอยู่ค่ะ
เดี๋ยวสิว่าเที่ยว บ่สิว่า
<laughs>
ว่าไปบ่ได้ไง
500
บ่เติม บ่เติมเที่ยว บ่ได้ว่า
500 คะแนน สวัสดีขอบคุณค่าหน่อย ขอบคุณครับ
พี่พิชชาภา 200 คะแนนจ้า
มีดอกไม้ในเสา พ่อแต่อ้วนจกดอก วันพระ อ้วนจกหาอันดอกไม้
พุ่น เจ้า แม่แกเซ็นเจ้าที่แล้วพุ่น เซ็นสิได้ลงตั้งแล้วพุ่น เห็นบ่ เพิ่นเซ็นเจ้าลงตั้ง
โอ้ย พี่ เอิ้น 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 เพิ่นหยอกกันไหม เอิ้น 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 กันอ่อนกัน เออ
พี่ฟ้า 200 ให้น้องดาว 100
นี่ครับ แม่แก๊สก็เซ่นเจ้าที่เจ้าทางบอกจะได้ ให้ได้มันๆ ให้ได้ลงช้างไวๆ ครับ เพราะยังช่วงนี้บ่ทันมีหน้าฝน ถ้าหน้าฝนมากอะพอได้หลบฝนนะครับผม เดี๋ยวเราเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ